นี่นะครับทุกคนปลาที่เราย่างไว้นะครับนี่ มันผมมีอยู่สองตัวนะครับ นี่ สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Pai kab did วันนี้ครับทุกคนผมได้มาอยู่บริเวณริม ชายห้วยนะครับในพื้นที่ป่านะครับผมมาด้วยการสมาชิกสองท่านนะครับมากับอาจารย์นะครับอาจารย์กำลังทำพื้นที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ฝนมันเพิ่งหยุดตกนะครับแล้วก็ท่าทีเหมือนจะตกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับยังไงผมก็ ผมกับอาจารย์ก็จะไปทำแคมป์ ทำที่พักกันก่อนเพื่อ ทำการหลบฝนผมคาดว่าไม่นานนะครับฝนคงจะตกแล้วนะครับเพราะมันตกไปรอบหนึ่งแล้วครับยังไงก็ ลองไปดูกันนะครับแคมป์ของเราจะเป็นยังไงก็วันนี้ เราจะผมได้เตรียมอุปกรณ์มา เล็กๆน้อยๆเพื่อมาทำกินในวันนี้นะครับ จะเป็นเมนูอะไรก็ลองทุกคนไปติดตามดูนะครับใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปดูสถานที่กันก่อนดีกว่าครับไป นี่นะครับ ที่ที่เราจะทำกันพักแรมอยู่ในวันนี้ก็คือจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยเราจะผูกเปกับต้นไม้ต้นนี้กับ กอไผ่ตรงตรงนี้นะครับ ดูครับอาจารย์นะครับ เพราะเราคิดว่าเรา มาในป่าอย่างเงี้ยผู้ผมจะนอนเอาบรรยากาศด้วยครับดูครับบรรยากาศริม ชายห้วยนะครับแต่เรานอนอย่างนี้เรามันก็มีอันตรายมั่งก็เราคอยต้องคอยระวังครับ กลางคืนเราจะคอยดูว่าถ้า ฝนมาหนักแล้วก็ ถ้าน้ำใหญ่ น้ำขุ่นเมื่อไหร่เราก็จะทำการย้ายที่ไปในพื้นที่สูงนะครับดูทุกคน นี่ครับพื้นที่สูงอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ได้ครับนี่ครับ เราก็หลบไปเข้าไปข้างในเลยนะครับ เพื่อเป็นการ เพื่อที่จะไม่อันตรายกับเรานะครับ ยังไงก็ไปดูแคมป์ของเราก่อนเลยดีกว่าครับไป ครับทุกคนตอนนี้ที่พักของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราทำเสร็จ ปั๊บ ฝนก็เลอะฝนก็ตกมาพอดีเลยนะครับนี่ครับ ผมกับอาจารย์ก็เลยมาต้องมาหลบฝนนะครับ ยังไงก็ ฝากทุกคนไปติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์เขาก็ทำช่องนะครับช่องอาจารย์ช่องอะไรครับ
ลองดูโอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องลองดูโอเคแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผู้ผมจะก่อไฟเพื่อ อบอุ่นร่างกาย กันก่อนนะครับ แล้วก็ จะทำอาหารกินในวันนี้นะครับเพราะตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นทุกทีแล้วนะครับยังไงลองไปดูครับไป นี่ครับตอนนี้ผมก็เริ่มก่อไฟแล้วนะครับไฟก็เริ่มติดแล้วนะทุกคน เพราะบรรยากาศกลางคืนนะขนาดยังไม่มืดนะ หนาวยังหนาวเลยนะครับเราก็เลยต้องกันไว้ก่อนนะครับเผื่อกลางคืนเราไปจุดทีเดียวเลยมันอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ เราก็เลยทำกันจุดตอนนี้เนี่ยไฟผมก็เริ่มติดแล้วตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วก็ฝนก็ ยังตกมาแบบไม่หยุดเลยนะครับทุกคนนี่ ก็อาจารย์อาจารย์ก็เคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ ครับทุกคนตอนนี้ไฟของเราก็ ติดเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ครับแดงจ้าเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศก็มืดแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เวลาในนาฬิกามือถือผมนะประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะครับตอนเนี้ยแล้วก็ฟ้าก็ยังร้องอยู่ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำเมนูกันนะครับวัตถุดิบที่ผมเตรียมมาวันนี้คือปลานะครับ ผมได้เอาเนี่ยครับ ปลานิลมานะครับเราจะ ทำกันย่างย่างปลากินกันนะครับ ก็เอาออกมาให้ดูครับ นี่นะครับ ผมได้เตรียมปลามาแล้วครับปลานิล นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไป ย่างย่างให้ทุกคนดูนะครับไปงานไป ทำอาหารเย็นของเราดีกว่าไป ครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะทำการล้างปลาก่อนนะครับ แล้วก็เสียบปากมันไว้ นี่นะครับทุกคนจะได้เป็นแบบนี้แล้วก็ผมจะ หมักกับเกลือนะ เกลือที่ผมเตรียมมา ไปทุกคนเอาไปย่างกัน
มันมีใครมาใครมาไม่รู้ดิ
ผมย่างปลาแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเรารอให้มันสุกแล้วก็เราก็จะพลิก นี่นะครับทุกคนปลาที่เราย่างไว้นะครับนี่ มันผมมีอยู่สองตัวนะครับนี่ แล้วก็มีหอยอีกสามลูกอยู่นู่นเจอไหมครับ นี่แล้วก็อาจารย์นอนอยู่นี่นะครับ คืนนี้อาจารย์ว่าจะหนาวไหมครับ
โอ้น่าจะหนาว เพราะมีมีผ้าห่มอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ฝนตกยังไม่หยุดนะครับแต่ ยังดีไปอย่างที่ฝนยังเบา
ย่างปลาตั้งนานแล้วยังไม่สุกสักที
นี่ครับ
โอ้ยตอนนี้ไม้แล้วมั้งนะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนปลาสุกกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทานพร้อมกัน ไปครับนี่ครับทุกคนตอนนี้ปลากับหอยของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วปลานี่ผมเอาลงไปปิ้งข้างล่างอย่างนี้เลยนะครับเพราะเราไม่ ไม่ต้องกลัวไหม้ครับเพราะเราไม่ได้เอาเกล็ดออกนะครับแล้วก็หอยของเราก็สุกแล้วครับดูครับทุกคนเหลืองอร่ามเลยครับ นี่หอยของเราหอยวันนี้เอามีอยู่สามตัวนะครับเดี๋ยว ให้อาจารย์ ชิมก่อนครับชิ้นหนึ่งนะครับเอาอาจารย์
โอ้ย
โชว์ไว้ก่อนชิ้นหนึ่ง
โอ้ย ร้อนร้อน
แล้วก็ผมก็จะเอาชิ้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์
ครับ อยู่ในป่าก็ต้องกินหอยโอ้โห หอยอะไรก็ไม่รู้
ชิมให้ดูนะครับ
อ้าว อืมมันหอมจังวะ อืม โอ้หอมมาก
หนึบๆกรอบด้วย
อืม
อร่อยมากครับเดี๋ยวเราไปชิมปลากันต่อเลยนะครับไป
อืม
นี่ครับทุกคนปลาที่ผมย่างไว้เลยนะครับนี่ สีมันจะออกไหม้ๆหน่อยนะครับแต่ ถ้า เอาเกล็ดมันออกปั๊บนี่คือ
อะไร
ขาว น่ากินจัดจัดเลยนะครับดูครับ
เฮ้ย ฉากนี้ได้วะ
ดูครับโอ้โห นี่ครับ ทุกคน
ไอ้ดิฉากนี้ได้วะเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย ไหนนะ
นี่นะครับ
ตั้งหน่อยปะ
อ้าว
ได้เวลากินแล้วนะครับทุกคน
นี่ครับ ชิมอ่าละ อาจารย์ชิมก่อนเลย
เนื้อแบบ หวานๆครับ สุดยอดครับทุกคน โอ้โหนี่คือกลิ่นอายของธรรมชาตินะครับ ปลาก็ปลาธรรมชาติ หอยก็หอยธรรมชาติโอ้โห อร่อยกว่านี้ไม่มีแล้วครับทุกคน
นี่นะครับ ผมจะชิมดูไว้
เป็น
นี่ครับ
เป็นไงครับ
เนื้อหวานมากครับทุกคน ปลาสดๆนะครับเราไม่ได้ซื้อ เราไม่ได้ซื้อนะครับไอ้นี่คือปลานี้คือเราจับมันมาเองนะครับ อือหือ หวานมากครับ นี่ครับ ปลา เนื้อ เน้นๆนะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ชิมนะครับไป
อะไรทำไมมันดัง โอ้ย นี่ครับเหลือแต่ก้างครับเมื่อกี้กินไปแล้วรอบหนึ่งฮะอีกด้านหนึ่งมันยังไม่สุก ตอนนี้ก็เหลือแต่ก้างอืม หอมมากเลย แต่ไม่เป็นไรผมกินได้ อืม หวานมาก ปลาธรรมชาติก็แบบนี้แหละหวานๆครับ ถ้าปลาในในเมืองนี่มันจะไม่บริสุทธิ์ครับ มันจะออกขมๆหน่อย ขาดน้ำจิ้มอ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ ปล่อยให้ปลากินต่อ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้กินปลากินหอยกันเป็นที่เรียบร้อย รู้สึกว่าอิ่มเหลือเกิน พร้อมที่จะพักผ่อนครับ ฝนก็ตกหนักโอ้อะไรวะ ชีวิต เนี่ยครับป่าจริงๆนะทุกคนไม่ใช่ป่าธรรมดานะ
ป่าครับป่ายุทธครับ
<laughs> ไม่ใช่ป่าธรรมดาครับ ป่ายุทธ
<laughs> ป่ายุทธ
อือหือผมก็ลอกเลียนแบบนะบอกลาทุกคนดิ
ครับ
บอกลาช่องกูด้วย
ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ